Ford ปลุกตำนาน Ford Capri ซีดานยุค หกสิบ ในรูปแบบรถยนต์ไฟฟ้า ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง NEOTECH_THAILAND ช่องที่จะแนะนำข้อมูลข่าวสารด้านเทคโนโลยีและเรื่องราวดีๆ มาให้ทุกคนได้ชมกัน สำหรับ อี พี นี้นะครับ ทาง NEOTECH_THAILAND จะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับรถยนต์ไฟฟ้าอีกหนึ่งรุ่นจากค่าย Ford นะครับ ซึ่งทางเรานะครับก็ได้นำภาพมาแชร์ใน community ให้ทุกคนได้ชมกันแล้วเมื่อวานนี้ โดยรุ่นนี้นะครับเป็นรุ่น Ford Capri เคยผลิตในรูปแบบรถยนต์ซีดานตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าหกแปด นำมาปัดฝุ่นใหม่ในรูปแบบของรถยนต์ขุมพลังไฟฟ้า เจเนอเรชันที่ สอง โดยใส่จิตวิญญาณแห่งยุคสมัยและพอดีกับ line-up ของรถยนต์ไฟฟ้าจาก Ford ซึ่งเป็นอีกหนึ่งกลยุทธ์ที่ Ford ใช้ story จากอดีต สร้างเรื่องราวความแตกต่างสำหรับยุคของรถยนต์ไฟฟ้า ซึ่งก่อนหน้านี้นะครับทาง Ford ก็เคยได้นำ Ford Mustang รุ่นคุณปู่นะครับ หรือว่าปี หนึ่งเก้าหกศูนย์ มาทำเป็นรถคลาสสิกไฟฟ้า ที่ยัดขุมพลังกว่า ห้าร้อย แรงม้า สามารถทำความเร็วจาก ศูนย์ถึง ร้อย ได้ในเวลาไม่ถึง สี่ วินาที โดยสร้างขึ้นเพียง สี่ร้อยเก้าสิบเก้า คัน สนนที่ราคาประมาณ สิบห้า ล้านบาทกลยุทธ์นี้ของ Ford นะครับ สร้างขึ้นมาเพื่อแข่งขันกับตลาดรถยนต์ไฟฟ้าที่ปัจจุบันมีการแข่งขันอย่างดุเดือดจากสตาร์ทอัพหน้าใหม่นับไม่ถ้วนจากจีน รวมถึงที่อื่นๆ สำหรับความน่าสนใจของ Ford Capri นะครับ จะสร้างขึ้นบนแพลตฟอร์ม เอ็ม อี บี Platform ของทาง Volkswagen เช่นเดียวกับ Ford Explorer EV ที่เปิดตัวในยุโรปเมื่อปีที่ผ่านมา ลักษณะดีไซน์ภายนอกนะครับ นำเอาเอกลักษณ์จาก Ford Capri รุ่นเก่ามาใช้ในหลาย ๆ ด้าน และมีการปรับให้เข้าสู่ยุคปัจจุบัน ไม่ว่าจะเป็นกระจังหน้าแถบสีดำ ชุดไฟหน้าฝั่งละ สอง ดวง ซึ่งมีการเสริมไฟ ดี อาร์ แอล ลักษณะซุ้มล้อกระจกหน้าต่างบานหลังทรงรี และสปอยเลอร์แบบ ducktail เป็นการพัฒนามาจาก Ford Capri อาร์ เอส สามหนึ่งศูนย์ศูนย์ ชุดไฟท้าย แอล อี ดี พัฒนามาจาก Mark ทรี จับคู่กับล้ออลลอยขนาด สิบเก้า และ ยี่สิบ นิ้วตามรุ่นย่อย และปรับให้มีตัวถังขนาดใหญ่ขึ้นเป็นลักษณะ crossover ไฟฟ้า โดยมิติตัวถังนะครับจะมีขนาดความยาว สี่พันหกร้อยสามสิบสี่ มิลลิเมตร กว้าง หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบสอง มิลลิเมตร สูง หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบหก มิลลิเมตร ระยะฐานล้อจะอยู่ที่ สองพันเจ็ดร้อยหกสิบเจ็ด มิลลิเมตร สำหรับดีไซน์ภายในนะครับ ก็จะเป็นแบบสปอร์ต คล้ายกับรุ่น Explorer EV พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน สาม ก้านท้ายตัดพร้อมมาตรวัด และจอกลางขนาด สิบสี่จุดหก นิ้วแนวตั้ง รองรับ Android Auto และ Apple CarPlay ติดตั้งลำโพง บี แอนด์ โอ สิบ ตำแหน่ง พร้อมซับวูฟเฟอร์ ชุดไฟ Ambient Light ในส่วนของขุมพลังและสมรรถนะนะครับ จะมีทั้งมอเตอร์เดี่ยวและมอเตอร์คู่ ซึ่งมอเตอร์เดี่ยวนะครับจะเป็นระบบขับเคลื่อนล้อหลัง พละกำลัง สองร้อยแปดสิบหก แรงม้า สามารถทำความเร็วจาก ศูนย์ถึง ร้อย นะครับได้ใน หกจุดสี่ วินาที จับคู่กับแบตเตอรี่แบบ เอ็น เอ็ม ซี ขนาด เจ็ดสิบเจ็ด กิโลวัตต์อาววิ่งได้ไกล หกร้อยยี่สิบเจ็ด กิโลเมตรต่อ หนึ่ง การชาร์จ มาตรฐาน ดับเบิลยู แอล ที พี รองรับการชาร์จไวนะครับอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบห้า กิโลวัตต์ ชาร์จจาก ศูนย์ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับจะได้ที่ ยี่สิบแปด นาที ส่วนรุ่นขับเคลื่อน สี่ ล้อนะครับ จะมากับมอเตอร์พละกำลัง สามร้อยสี่สิบ แรงม้า สามารถทำความเร็วจาก ศูนย์ถึง ร้อย ได้ใน ห้าจุดสาม วินาที มาพร้อมแบตเตอรี่ เอ็น เอ็ม ซี ขนาด เจ็ดสิบเก้า กิโลวัตต์อาววิ่งได้ไกล ห้าร้อยเก้าสิบสอง กิโลเมตรต่อ หนึ่ง การชาร์จ มาตรฐาน ดับเบิลยู แอล ที พี รองรับการชาร์จไว ดี ซี ให้กำลังไฟ หนึ่งร้อยแปดสิบห้า วัตต์ จาก สิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ จะอยู่ที่ ยี่สิบหก นาที พร้อมระบบช่วยเหลือการขับขี่และระบบขับขี่อัจฉริยะเต็มรูปแบบ โดยทาง Ford นะครับ จะเริ่มเดินสายการผลิต Ford Capri ที่เยอรมนี ส่วนราคานะครับก็ยังไม่ได้เปิดเผยในตอนนี้ แต่มีการคาดการณ์ว่าจะอยู่ที่ สี่หมื่นเจ็ดพัน ปอนด์ หรือประมาณ สองล้านสองแสน บาท เพื่อนๆมีความคิดเห็นว่ายังไงก็สามารถคอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แต่ถ้าไม่อยากพลาดเรื่องราวดีๆอีกมากมายแล้วก็ไปตามไลค์กันในเพจ Facebook NEOTECH_THAILAND กันได้เลย จากนี้ไปจะมีเรื่องราวดีๆอะไรออกมาอีกนั้น ยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ แล้วเจอกัน
Game is change, change the world. เพราะว่าเรากำลัง catching up เทคโนโลยีที่ไม่สิ้นสุดโลกของพรุ่งนี้ที่เราจะสร้างไปด้วยกันอย่าลืมว่าวันนี้ติดตามเรา NEOTECH_THAILAND The future is coming. Let's go with NEOTECH_THAILAND ที่ไม่สิ้นสุด The game is changed. World กับเรา NEOTECH_THAILAND.